โอเคครับผม กะสวัสดีครับ อี พี นี้กะบ่มีหยัง มากมายอีกแล้ว เป็นเมนูอาหารแลงครับมื้อนี้ เป็นเมนู เอ่อ ตามฤดูกาลเนาะ เออ แล้วก็เป็น เมนูแบบ อีสาน บ้านบ้านเรา อ่า นี่ก็คือกบ กบไง ป้าเลามาให้ อ่า เพิ่นบอกว่า ไอ้ เพิ่นบ่ฆ่ามัน มันตัวใหญ่เพิ่นก็บ่ฆ่าล่ะ แล้วเพิ่นก็บ่กินกบนำ ก็เลยได้ขอเมนูนี้มา ก็พอดีเชฟต่ายเพิ่น แล้วเวียกแล้วงานจาก งานหว่านไถเพิ่น อ่า ไถนาครับ โอ้ย กบเบิ่งติล่ะพี่น้อง อื้ย คั่วออกเอา อั่น เครื่องในมันออกจักเล็กน้อย อ่า พู้นน่ะ เบิ่งพวงไข่พี่น้อง อื้อ ไข่ ไข่เน้นเน้นจ้า ไข่กบ เออ อันนี้ก็เป็น เมนูอาหาร ไอ้ประจำท้องถิ่นเนาะ ก็บ่แม่นว่าทารุณกรรมอิหยังน้องเขาดอก คือการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินต้องเข้าใจ บ่เป็นอันนี้ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสนุกสนานนี่คือเฮ็ดกิน ก็ต่างแฝงไปด้วยคอนเทนต์นั่นล่ะ ก็กินทุกมื้ออยู่แล้ว ก็เลยถ่ายเก็บ เป็นสตอรี่ไว้ เก็บเป็นความทรงจำเราไว้ เออ ไว้วันข้างหน้ามาเปิดเบิ่ง จั่งซี้นะ เออ ว่าเราก็เคยได้กินมาแล้ว จั่งซี้ นี่ก็เป็นกบ สามตัว ใหญ่ใหญ่กบไง เน้นเน้นเลยกบนี่ เอ้ย ใหญ่คัก อือ อ่ะก็ให้เชฟเพิ่นคั่ว ให้เชฟเพิ่นไอ้สับก่อนบาดนี้ เราจั่งไปลงหม้อกระทะ ก็ เมนู กบนี่ก็มื้อนี้ก็คือ เมนู คั่วกลิ้ง หรือคั่วผัดเผ็ดพริกแกง ใต้ สูตรนี้ก็คล้ายคล้ายกันล่ะกับเฮ็ดกับไก่นะ เขาจะเอิ้นว่าคั่วกลิ้ง คั่วพริกแกงใต้ก็ว่าได้นะ อะ อันนี้ก็ลงทอดแล้วบัดนี้ นี่ ตอนนี้ก็ทอดกรอบกรอบทอดให้มันมันมันก่อน อ่า ทอดน้ำมันเนาะ นี่ ให้เชฟต่ายเพิ่นทอดทิ้งไว้ นี่ ปล่อยเพิ่นทอด อ่า มันก็ต้องทอด ที่จริงอะผัดเลยก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าอยากลองเมนูทอดทอดเบิ่ง มันก็จะบ่มี ให้มันสุกให้มันกรอบ อ่า ให้มัน ดับคาวนำล่ะทอดมันก็จะ มีกลิ่นหอมน้ำมันว่าซั่นเถาะ อือ ปกติก็ผัดเลย ผัดอีกแบบผัดแบบบ่ทอดนะมื้อนี้อยากทอด มันเนื้อมันจะได้แบบ อ่า ฟูฟูกรอบกรอบแหน่จักหน่อย texture มัน เออ คุเที่ยผัดเลยมันก็จะออก นิ่มนิ่ม อ่า ออกแบบ ก็คือว่าล่ะ เอ้า นี่ก็บรรยากาศ อ่ากระท่อมสาวเมินคือเก่าอยู่กับเชฟต่ายแล้วก็เซียนดำสามสหายก็มีเป็กมีถอนแหน่พอกินข้าวแซ่บตามไอ้สไตล์ละอ่านี่ก็จะมีตำซั่วข้าวปุ้นแล้วก็บักม่วงแล้วก็หมากกระท้อนเปรี้ยวอ่ากระท้อนส้มๆอืมมากินแกล้มกินกับอ่าซ้ำได้กินผัดกบเราเนาะมื้อนี้กบใหญ่อ่าอยู่กันสามก้อนเช้านี่เห็นบ่ล่ะก็เริ่มฟูเริ่มเริ่มฟูเริ่มกรอบแล้วเริ่มได้ที่ได้ทางแล้วอ้าวก็ทอดทิ้งไว้เรื่อยๆเพราะว่าก็บ่ฟ้าวอ่ะมื้อนี้ก็ขอเป็นการพากย์เอาเนาะเพราะว่าเป็นหยังช่วงนี้รู้สึกว่าอ่าไมค์ Wallet มันมีปัญหาก็คือจั่งเปิดอยู่แต่ว่าหากบันทึกภาพบันทึกเสียงแล้วมันมันไอ้บ่ติดเสียงก็เลยจำเป็นต้องพากย์อะนะอ่าก็เลยอ่าใช้เป็นการพากย์ไปเอาอ่าก็เก็บบรรยากาศอ่านี่ล่ะการเฮ็ดกับข้าวการอยู่การกินแต่ละมื้อแต่ละวันเพราะว่ามันก็แล้วเวียกแล้วงานก็มาจอยกันนะกับทีมงานสามก้อนเช้าอยู่นำกันอืมเป็กพอเป็นกระไสมื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นก็ไปหาสู้เวียกสู้งานเฮ็ดไผเฮ็ดมันยามมื้อแลงจั่งซี้แล้วเวียกแล้วงานก็มาพ้อกันเป็กพอกินข้าวแซ่บอันนี้ก็ให้เชฟให้ไอ้เซียนดำเพิ่นไปหุงข้าวไว้อยู่พอดีมากินกับข้าวข้าวจ้าวร้อนร้อนบ่แม่นข้าวสวยเดะข้าวค่ำเออข้าวมืดข้าวดึกว่าซั่นเถาะเออมากินกับไอ้ผัดกบแซ่บแซ่บมื้อนี้ผัดเผ็ดพริกแกงใต้บ่ผัดเผ็ดกบพริกแกงใต้ก็ว่าได้ไปถ้าสิเอิ้นว่าจั่งใดเออก็เหมือนคล้ายๆคั่วกลิ้งก็แม่นเนี่ยอ่ะหลังจากทอดแล้วสีมันก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องนี่สีเหลืองเห็นบ่เป็นตากินเลยทั้งไข่ทั้งหยังโอ้ยหอมอ่าถูกน้ำมันแหน่เทน้ำมันราดนี่เฮ้ยสีสันหอมพู้นน่ะโอ้ไข่มึงติล่ะอันนี้มันไข่มันพวงไข่มันทอดแล้วไข่มันก็หลุดออกเฮ้ยสีเป็นตากินแรงบาดนี้เอาเอาลงหม้อเตรียมตัวผัดเลยเราบาดนี้คักๆๆเอ้ยเหลือมยุบๆกรอบปานหยังล่ะนี่สุดยอดเลยอืม กบก็เพิ่นกบไปป้าเพิ่นได้มา เขามาแลกข้าวบ่ เพิ่นก็บ่กินกบเนาะ อันนี้ผัดแล้วก็จะแบ่งมาให้ลุงนำอยู่ดอก เพราะว่าลุงเลามัก แต่ว่าป้าเลาเพิ่นบ่กินกบ เอ่อผู้หนึ่งมักผู้หนึ่งบ่ ไอ้ผัวมักเมียบ่มักจั่งซี้นะ เอาผัดบาดนี้ นี่กอยน้ำมันอีกจักรอบ ใส่พริกแกงลงไปก่อนเนาะ พริกแกงเราก็ตำเอง บ่แม่นว่าซื้อจากตลาดเดะตำเอง อืมใส่ขมิ้นใส่หยัง ขมิ้นใต้ อันนี้ตำเองครับ อ่าตำเองเอ้ยพู้นน่ะ สีสันทอดแล้วไข่อยู่นะ ออนซอนไข่มัน เอ้ยทอดแล้วพู้นไข่เหลี่ยมยุบๆ อ่า ใส่ไข่อ่าใส่พริกแกงจักหน่อย ลงพริกแกงครับพี่น้อง นี่ พริกแกงจัดลงไป นี่ นี่เอ้ยแต่ว่าหอม เอาจริงตอนไอ้ช่วงนี้ขั้นตอนนี้หอมเลยล่ะ หอมเครื่องแกง เครื่องแกงเราตำเองใส่ตะไคร้ใส่ไอ้กระเทียมบ่น่าจะบ่น่าจะมีกะเออกระเทียมตะไคร้แล้วก็กะปิ เออแล้วก็พริกกะปิแล้วก็ไอ้ขมิ้นใต้มันเถาะเอ้านี่เราเจียวเจียวเครื่องเรียบร้อยแล้วว่าเถาะเจียวเครื่องอืมเจียวเครื่องเครื่องแกงมันหมังมันหอมแล้วก็เทกบลงไปผัดบัดนี้ผัดใส่มันเข้ากับเครื่องแกงผัดจนแห้งอีกรอบอ่าผัดเข้าไปเชฟเชฟต่ายผู้มากด้วยด้วยเขาเรียกว่าความสามารถได้ได้เบิดเชฟต่ายได้เบิดบ่ยากอืมนี่คือเขาเรียกว่าคำนำหน้าเพิ่นหรือฉายาเพิ่นก็คือเชฟต่ายได้เบิดบ่ยากว่าแต่บอกหยังมีแต่บ่ยากอืมได้เบิดบ่ต้องห่วงเชฟต่ายได้การเลยล่ะนี่อ่าผัดแห้งๆโอ้นี่มาเก็บผักผักก็มีแต่หญ้าอันนี้เป็นโหระพาหรือว่ากะเพราทีแรกเด็ดมาดมเบิ่งโอ้ยพู้นน่ะว่าใบใบโหระพาเอาหากะเพราหาเราเด็ดกะเพรามาแล้วบัดนี้อ่าต้องใส่กะเพราที่จริงอยากต้องใส่ใบยี่หร่าแต่ว่าเชฟว่าใส่กะเพราก็โอเคแล้วใบยี่หร่ามันสิฉุนแรงมันสิเกินไปอ้าวเด็ดใบใส่ฮอดก้านไปเด็ดเอาก้านออกจักหน่อยทางนี้ทางนี้รูดๆๆเก็บๆมาเลยนี่อ่านี่จัดไปอ่าเชฟเพิ่นคอยตกแต่งกิ่งเอา โอเคก็เริ่มหอมได้ที่กำลังสิเข้าที่เข้าทางละ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศทุกมื้ออยู่นำกัน สามก่อนเช้าอยู่แล้ว บางมื้อก็มีลุง ลุงมีอาวมีน้ามานั่งกินนำมีพ่อผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นอยู่ทุ่งนาทางนี้เพิ่นกายมาก็เอิ้นเพิ่นบางเทื่อก็มานั่งกิน มาแซวมากินมาจอยกัน แล้วแต่มื้อวันเถาะ เอาลง ลงกะเพราบาดนี้หลังจากลงกะเพราคืออันเสร็จสรรพเด้บาดนี้ อ่านี่ลงกะเพราฟึ่มลงไป แจ๋วนี่ โอ้หอมแม่งเว้าซื่อนี่เพราะว่าใส่น้ำน้อยๆคลุกคลิกคลุกคลิกจักหน่อยนะน้ำคลุกคลิก นี่ บ่ได้ก้อยใส่กินกับข้าวเจ้าโอ้แจ๋ว กบสามตัวพี่น้อง กบไข่พร้อม เฮ้ย สุดยอดเรียบร้อยบ่เอาโดนเด้พอลงแล้วก็ได้การเลย เนี่ยฟึ่ม ฟึ่มตักแก้มไปนำก่อนจักคราว อ่านี่ปึ้ม ถือว่าเรียบร้อยวันเถาะ อ่าเดี๋ยวแบ่งไปให้ ลุงนำเพราะว่า เพิ่นเอามาแต่ว่าเมียมันบ่เฮ็ด อ่าแต่ว่าเพิ่นน่ะกิน อ่าก็เลยต้องแบ่งกันไป อ่าก็สิได้ จานเอาเจาะส่ำนี้ อ่าพอได้ ราดข้าว กินกันสามคน อ่า พี่น้องสามก้อนเช้า บัดนี้ก็ กินข้าวไปนำเด้บัดนี้ กินไปนำเป๊กไปนำเออ ถ้าข้าวเจ้าข้าว หุงเราเออ บ่แม่นข้าวสวยข้าวค่ำ ข้าวดึกอืม เพราะเรากินรอบดึกเด้ นี่ เฮ้ยสีสัน น่ากินน่าทานเลยทีเดียวหอมเลยล่ะ หอมกะเพราหอมเครื่องแกง เออกบนี่บ่มีกลิ่นเลย คือดับคาวเบิดล่ะ จางก็บ่มีกลิ่น อ่า อืม บรรยากาศมันมืดฝนเด้บัดนี้ ฝนเริ่มย้อยนะ ช่วงเฮ็ดก็มาจักว่าจั่งใดเขาเอิ้นฝนวิ่ง ฟังเสียงแล้ววิ่งวึดๆๆๆมาเลยโอ้ย มีฮอดแมงหนอนเต้นอยู่พู้น อ่าฝนตก บรรยากาศก็เย็นชุ่มฉ่ำแนวฝนมาตกอ่าเบิ่งติล่ะ เออถูกฝนใหม่ เออฝนถูกฝนหาวตั่วบัด อืม มาหยองๆแหยงๆตั่ว พู้นถูกฝนเพิ่นพู้น บักขี้เมี่ยง เออบักเมี่ยง ฉายาเพิ่นเมี่ยงน้อยพู้น อ่าบรรยากาศฝนบัดนี้ก็สิชุ่มฉ่ำแหน่จักหน่อย เย็นครับ เอ้า มากินข้าวกันบัดพี่น้อง อ่ากินข้าวท่ามกลางสายฝนนำแหน่ บรรยากาศฝนก็ตกแล้วก็ ข้าวร้อนร้อนเป็นใดอายทวนๆ กับข้าวก็บ่มีหยังผัด กบสามตัวนี่ล่ะ อ่าที่เป็น พระเอกของงานแจ๋วเลยนี่ เฮ้ย บอกเลยว่า รสชาตินี้บ่ต้องเว้าถึงจัดจ้านด้วยความเผ็ดร้อน อ่ามันก็จะออก มีหวานหวานนิดนิดเพราะใส่น้ำตาลนำอยู่ อ่า สูตรนี้ คัน น้ำมนต์เนาะเชฟเชฟเชฟน้ำมนต์ เพิ่นจะ ใส่แต่กะปิ แล้วก็ กะปิกับหยังวะ ชูรสเพิ่นบ่ใส่กะปิกับน้ำปลานี่ล่ะมั้ง ประมาณนี้เกลือก็บ่ใส่ว่าซั้น เอ๊ยกะปิกับน้ำตาล เอ่อน้ำตาล เพราะว่า เพิ่นบ่ใส่พวกของเค็มอิหยังเพิ่นว่าเดะล่ะ เออน้ำตาลนิดนิด เพราะว่าเพิ่นว่ากะปิก็เค็มอยู่แล้ว อ่าอ่า แม่นเลย นี่ นี่นี่ อันนี้ก็ใส่อั่น พริกเพิ่นเพิ่น เพิ่นมักเผ็ดนะเชฟ เชฟต่ายนี่มักเผ็ดแรง สไตล์เพิ่น มักเผ็ดอยู่แล้ว อ่าบ่เผ็ดบ่ส่วง อืมบ่เผ็ดบ่กินว่าซั้น เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นสิเฮ็ดเผ็ดตลอดเดะตามหลักอันนี้แต่ว่าเครื่องแกงนี่เพิ่นบ่ได้ตำเอง ถ้าเพิ่นตำนั่นนะพริกนี่เป็นหอบ เผ็ด จัดจ้านเลยล่ะ หมายว่าเพิ่นมักเผ็ดอยู่แล้ว กินเผ็ดมันจั่งส่วงก็สิว่า อ่าโอเคครับบัดทีนี้ พี่น้องก็สิคงจะประมาณนี้ครับผมจะได้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสมปีสมปุยเป็นกำลังใจให้ทางช่องให้เด้อครับเด้อให้มีคอนเทนต์ใหม่ๆทุกมื้อหมั่นถ่ายนะคันเราเห็นยอดกดไลค์กดแชร์เยอะๆกดคอมเมนต์ก็จะมียอด ก็จะมีไอ้เขาเรียกว่ากำลังใจในการถ่ายเนาะ ก็คือสิปิดกันไปค่ำคืนนี้ก็มาแซ่บ มานัวนำกันเฮ็ดกินทุกมื้ออยู่ครับยินดีรับเชิญกันไอ้ เอฟ ซี ทุกท่านมากินได้ครับคัน คิดอยากมาเล่นมาม่วนนำกันครับ อ่าก็เรียนเชิญนะครับผม เพราะว่าเด็ดบ่เด็ดยกโป้แต่แล้วอะก็สวัสดีครับผม